สวัสดีครับนี่นะครับเป็น อี พี ที่สามของอ้ายแล้วนะครับนี่ครับ มาเปิดแบงแม่ทองนะครับนี่ครับป๊าดมึงพี่น้องมึงความงามครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับป๊าดพี่น้องเลย หลังปลาบูข้อปลาเข็งนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปถามรายละเอียดพี่ไส้นะครับว่าควายตัวนี้ทองพอใดสูงเท่าใดได้ลูกมาหลายจากตัวนะครับเนาะ ขอขอบคุณผู้ที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามเลยนะครับเด้อเป็น อี พี ที่สามของพี่ไส้นะครับ มาแบ่งปันแม่ทองมานะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะพายางเมืองรอบตัวชัดๆสวยๆงามๆกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ หลังปลาบูข้อปลาเข็งเด้อพี่น้องตัวนี้ครับ ถ่ายลันเด้อพี่น้องนี่เด้อครับเด้อมาถ่ายไงเด้อครับตัวนี้ครับ ถ่ายบักสมโอตัดเลยครับนี่ครับ อ่าสวัสดีครับอ้ายครับ
ดีครับ
ได้ยังมากครับวันนี้
นี่ได้แม่สาวท้องแรกมาครับ
โอ้ได้คุ้ยแม่สาวทองแหลกแล้วครับเนาะป๊าดส่วนสูงอยู่หลายมันได้ครับอ้ายนี่
ร้อยสี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
ครับ
ปลาที่เด็ดไหมพี่น้องเอ้ยแม่งกระเบียจับตาไหมพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยครับ ที่เด็ดคือนี่แหละครับตาเต็มแก้มจำนะครับเอิกหนาวเผาอย่างเงี้ยครับเบิ้งเผาครับ ปลาดอกเผาไปพี่น้องเอาถอยหลังยังน้อยหน่อยมันเบิ้งโจ้เผายังไงในห้อง ค่อยเฉียงหมดครับว่าอยากยุกเลยครับแต่ว่าข้ออย่างงี้เด้อพี่น้องเอานี่นะครับเบิ้งเผาครับพี่น้องเล็บดีเด้อครับ ปลาแฉ่งขาวอย่างงี้เลยพี่น้องข้อผูกโบสามอ่องนะครับเนาะนี่ครับเบิ้งหลังเบี้ยมตัวครับ ขวนกับง่ำเด้อพี่น้องนี่ครับขวนครับ ขวนหาบเงินหาบทองครับขวนหนาขวนหลังนะครับนี่ครับ ถ่ายไงครับตัวนี้ครับบ่พี่ฟังดอกพี่น้องผู้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับเนาะ ก็สุดจับประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับสูงร้อยสี่สิบบวกลบหน่อยเนาะ
ครับครับ
เอาทองก็พอได้ครับไปนี่
ท้องกับเพชรลำโขงได้เก้าเดือนแล้วครับ
โอ้ทองเพชรลำโพงในเก้าเดือนนะครับเนาะ
ครับ
ใบเอกสารครบแล้วครับเนาะ
ครบครับ
ทองเก้าเดือนโอ้ย อีกสองเดือนจะกินต้มน่องก็ครับนี่โอ้ ปาดเบิ้งพี่น้องมึงความงามครับเบิ้งหน้าตาครับผมครับ สูงร้อยสี่สิบเอ็ดสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับพี่น้องอึกหนาๆเผาอย่างงี้ครับเขาตกขั้นสอนดีนะครับพี่น้องครับ หลังก็ต้องบอกถึงเรื่องแผ่นหลังครับขึ้นนอนได้นะครับเนาะ นี่ครับยางมึงเลียมตัวชัดๆเดี๋ยวจะพาไปถามของพี่น้องคนจากใดได้ครับมัน ป้าดเบิ่งความงามเลยพี่น้องเอ้ย หลังปลาบูข้อปลาเข็งนี่ป่ะครับ นุ่มกับขาวดีนะครับเนาะนุ่มครับ
เอาครับ
นุ่มขาวดีนะครับนี่ครับ หางกับยาวดีครับเบิ่งหางครับคุ้ยงามครับตัวนี้ครับ เราถอยหลังยังไงได้ดึงถอยหลังยังไงในห้องมันงามๆหน่อย เอานี่แหละครับเบิ้งครับเบิ้งความงามครับวันนี้ พี่น้องเลยเอาเปิดไปราคาได้ไอ้วันนี้ครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นหกพันครับ
เปิดไปเจ็ดหมื่นหกพันบาทนะครับพี่น้องเด้อผู้ที่สนจิตสนใจอยากเขามาชมตัวจริงกะจังเขามาชมเพิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปถามเบอร์โทรนะครับบัดนี้ไอ้ขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกสองเก้าศูนย์ครับ
หกสองเก้าศูนย์นะครับเนาะซื้อวางในเนาะครับไอ้
เบนซ์ครับเบนซ์
ชื่อพี่เบนนะครับเด้อผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงควายแม่ทองนะครับเนาะสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับทองงี้แหละครับทองได้เก้าเดือนแล้วครับพี่น้องกระบาลเขางี้นะครับนี่ครับ คุณครับหน้าเขาดีครับตกขั้นซ้อนดีครับเขาครับแผ่นหลังไม่ต้องบอกถึงหรอกพี่น้องคุณครับ เอาจูงวนคุณมึงได้เข้ามานี่ เบิ่งครับเบิ่งความงามครับพี่น้องมานี่ป๊าด หนาดีเด้อพี่น้องยางเหยียบห้อยเก่าดีเด้อครับผมครับ ความหนาความบางบ่ต้องบอกถึงครับคุณครับเบิ่งถ่ายครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมันเลยครับ เพิ่นเปิดไว้ เจ็ดหมื่น หกพันบาทนะครับเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นี่แหละครับยังโทรเข้ามาสอบถามเลยครับของเงี้ยงามอ้ายเราเป็น อี พี ที่สามเด้อครับนี่ครับมาลงให้เล่าครับนี่ครับ ป๊าดถึงกับน้ำความงี้เอาอ้ายขอเบอร์โทรทีมไทยได้ไหมนี่
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกสองเก้าศูนย์ครับ
หกสองเก้าศูนย์นะครับเนาะพี่เบนนะครับเด้อผู้ที่อยากเข้ามาชมกล้วยตัวจริงก็ ยินดีต้อนรับทุกเวททุกวัยนะครับเนาะ กล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้องนี่ครับเมืองความอ่างครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบบวกลบหนึ่งเซนนะครับเนาะ ทองเก้าเดือนเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับความงามครับบ่พี่น้องพี่น้องผู้กำลังมองหากล้วยไปเลี้ยงนะครับเนาะเป็นสาย เพชรอุดรว่าครับกล้วยตัวนี้อ่างงี้เลยครับนี่ครับ มันถ่ายครับ ถ่ายหนาไงดีครับผมครับลึกดีครับตัวนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามาติดตามนะครับเนาะ โทรเขามาสอบถามมันได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นใบน้ำ คลิปด้วยครับเด้อ